เอ้าครับผม
โอเคสู้ๆสู้
ครับผมเอาศพมาคืนเขาให้หมดเลย
มันอั้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ335
โอเคเดี๋ยวส่งเรื่องให้สักครู่นะ
ใช่มันต้องเท่าไหร่อะเฮีย
โลลุงยุคแรก โลไบอันมาจาก ออคอนเนอร์ไบอันออคอนเนอร์ก็เฮี้ยแล้วครับกูมาจากลุงตู่ไอสัตว์ ไบอันก็เฮี้ยแล้ว
ครับ
ครับ
ลุงตู่ ไบอันอะไรหน้าอ้วนขนาดนี้ แต่ตอนนี้ก็มีแต่คนคิดถึงลุงเนาะ ใช่ไหม ตอนนี้ก็มีแต่คนอุ้ยเชี่ยลั่นจัด โอ้โหไอ้เหี้ยคาไม่ได้เหี้ยตะกี้ยังลั่นอยู่เลย โอ้ได้หนึ่ง คาได้เวพอน กล่องเวพอน เปี้ยงอุ้ย ไว้เชี่ยกล่องบูได้เยอะ
ได้ครับได้
เสร็จปืน ได้แล้วครับของผม
ใกล้เลยครับใกล้แล้วครับกำลัง ไล่รถให้ทีละคันอยู่
โอเค
ไม่เกิน5 นาทีครับคุณลุงแป๊บนึง
น่าจะใช่
ได้ครับ
ไอ้โบมีอะไร support ไปเนี่ยมันจบกันแล้วนะดีจีกับไอเนี่ยมันมีอะไร support มายังอ่ะ
เดี๋ยวจริงๆผมเพิ่งประกาศไปครับว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับจะมีของแจกสำหรับของแก๊งก็ของครอบครัว
อืม
ใช่เดี๋ยว support ตรงนั้นให้แล้วก็มันจะเป็นของแจกรายเดือน
แล้วไอ้กฎใหม่ที่เข้ามาเนี่ยในการจบ ครับ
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 ลุงมีกล่องตีบูขายไหมลุง
กล่องตีบูอ่ะเดี๋ยวบอกเบอร์ชิโร่ให้ น่าจะมีอยู่นะ
ได้ครับได้ครับกล่องเท่าไหร่ครับ
โอเค เดี๋ยวว่ากัน
ได้ครับลุง
โอเค ไม่ไอเรื่องกฎใหม่เนี่ยบูมต้องเช็คดูดีๆนะเล่นอาทิตย์หนึ่งใช่ป่ะเล่นกี่วันนะ
10 วัน
เล่น10 วันเนี่ยสมมติใช่ป่ะถ้า JK นำเนี่ยใช่ไหมในช่วง3 วันแรกแล้วผมไม่เข้าเลยอย่างเงี้ย ผมจะโดนอะไรไหม
มันจะมีกฎเรื่องตอนนี้มันจะมีเรื่องของไฟใหญ่2ไฟด้วยครับถ้าไม่มีก็จะโดนปรับ
โดนปรับเป็นอะไรครับ
โดนปรับเป็นเงินครับ
โอ้โดนปรับเป็นเงินงี้ผมยอมเสียเงินดีกว่าแพ้ไหมอ่ะ แล้ว
แต่เงินที่ปรับนี่มันสูงกว่าใน story ครับ
เท่าไหร่
ตอนนี้ ปกติ story อ่ะสูงสุดตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่ที่600,000ใช่ไหมฮะแต่ปรับวันหนึ่งมันจะตกล้านหนึ่ง
อ๋อ โอเคลองเช็คด้วยก็ได้แบบว่าหักสกอร์อุ้ม5เคสด้วยก็ได้นะ สมมุติถ้าไม่มาเลยอ่ะลองเพิ่มมากดข้อนี้ดูเพราะว่ากันคนเหลี่ยมไง
แล้วก็จะมีเรื่องของตอนนี้ เหมือนเราจะทำเป็น AirDrop ที่มันจะได้ของชดเชยเพิ่มเลยครับ ก็อย่างเช่นสมมติว่า ลุงไปเล่น AirDrop แล้วสมมติลุงแพ้มา ก็จะมีได้ของแต่ว่าจะไม่เท่ากับคนที่ชนะ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ชดเชยไปด้วย
โอเคแล้วไม่มีเหรียญอุ้มเหรียญอะไรเลยเหรอครับหมายถึงเหรียญคนอุ้มได้เอามาแลกเป็นเกาะ
ช่วงนี้ผมน่าจะต้อง support เป็น กล่อง support แก๊งก่อนครับตอนนี้กำลังทยอยมา
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวของผมก็ของดีจีกับของเรียวผ่านน่าจะ ต้องรอ พรุ่งนี้
ไม่แล้วคู่นี้สมมติคู่นี้ชนะเราควรนับไปเลยนะนับเป็นเหรียญไปด้วยไหมนะไว้ไหม ว่าเขาเล่นกัน
อันนี้ทดไว้อยู่แล้วครับ
โอเคโอเคโอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้มใหม่เป็นไงบ้าง
ที่
อุ้มใหม่
ผมจะคุยกับเขา
เร็วเลยครับ
เร็วเหรอ กันแล้วเหรอ เราอุ้มกันเลยอ๋อเหรอ
โดนไปสี่
คือที่
วันเดียวเลยเหรอ
แล้วผมก็หยุดถาม
วันเดียว
วันนี้ผมโดนสี่
คือไม่หมายถึงกฎใหม่นะไอ้ไม่ใช่อุ้มใหม่นะ
ใช่ครับ
ใช่ครับอุ้มใหม่
อ๋ออุ้มใหม่โดนไปสี่โคตรไวเลยแล้วอุ้มเก่าไม่ได้เลยใช่ปะ
อย่างเงี้ย
โดนอย่างเดียวครับ
อ๋ออันนี้ได้ไหมอันนี้ถือว่าได้ไหม
กูรักแล้ว
ได้อยู่ครับพี่ได้
โอเค
โอกาสอุ้มมันเยอะ
ได้แล้วพี่ปล่อยเลย
โอเคโอเคสู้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 
ครับ
มีอะไรโทรมาบอกได้นะ
เบอร์อะไรครับลุงเบอร์อะไรครับ
888
เบอร์ไว้สักคนอ่ะ
888มีอะไรถ้าแบบมึงจ่ายจบแล้ว มึงจ่ายจบแล้วเขาไม่จบมึงโทรมาได้เลย
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเค ใช่ครับ20 นาทีมาเดิมว่าไงจิ๋ว
ครับผมครับแก๊งอลอนขึ้นมาคนลืมเลยลุง
อะไรนะ
ไปของครบเลยแก๊งอลอนน่ะ
ไหนไอรอนไหนดูดิ
ใช่ครับ คนลืม
เอ้ยว่าไง
ลุง
เออ
ลุงมีที่จอดรถขายบ้างไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเห็นกูเปิดกาชามึงไถกูเลยหลายสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วแก๊งมึงเป็นไงบ้างเนี่ย
ตอนนี้ผมออกมาแล้วครับลุงแล้วก็น้องไปเปลี่ยนชื่อทำกันต่อครับ
อ๋อเป็นอยู่แก๊งเหรอยังแก๊งเหมือนเดิมเหรอ
ตอนนี้ผมโดนดึงมาอยู่ไหลครับลุง
อ๋อไม่แล้วแก๊งมึงเป็นไงเนี่ยหมายถึงมึงออกมาเนี่ย
ครอบครัวเหรออ๋อตอนนี้ก็รันแล้วครับลุงรันอยู่ครับรันอยู่
โอเคโอเค ได้ว่ากันเดี๋ยวดูก่อน เย็ด
ลุงดีครับ
เย็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีไอ้เคียรอนมึงเตรียมตัวไปที่นู่นด้วยนะไอ้สัตว์
อะไรครับคุณลุง
มึงเตรียมตัวไปที่นู่นด้วยนะ
สรุปผมต้องไปใช่ไหมครับ
เออมึงต้องไปเพราะว่าคนเดี๋ยวดูก่อนว่ามันขาดป่ะถ้ามันขาดมึงต้องมานะของมึง
ได้ครับได้ครับได้ครับลุงบอกกันเลยครับบอกกันเลย
เย็ดตัวตึงตัวตึงไหมเนี่ยตัวตึงไหมเนี่ย
ไม่ครับลุงเอาคนที่แบบครอบครัวแตกแยกอะไรเงี้ยครับ เอามารวมกันครับคุณลุงใช่ผมไม่อยากให้มันสนุกเลยครับก็เลยเอามารวมมา
มีเรื่องอะไรบอกกูนะถ้ามึงโดนกดมั่วซั่วอะไรมาบอกได้เลยนะ
ได้ครับคุณลุงขอบคุณมาก
โอเคถ้ามึงเล่นกับเขาแล้วมึงยอมแล้วแล้วเขาไม่ยอมมึงมาบอกได้เลย
ได้ครับได้ครับได้ครับครับ
เฮ้ยชิโร่
เป็นไงบ้างครับลุง
อะไรวะเป็นไงบ้าง
ไอ้ได้ของทองเยอะไหมครับ
ได้เยอะได้อยู่
เห็นเขาว่า
เรื่องอะไรเนี่ย
มันคือแท็กอะ370ครับ
รถประกอบคือแท็กเลยเหรอไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
มันขาดหน่อยวะกูเอ้ยมันเกินมาแต่ได้แค่2คันเองวะ
มันใช้ point แรกได้ไหมผมจำไม่ได้หรอก
ไม่ point แรกไปแล้ว ใช่หรอ point อันเก่าอะนะ F2 อะอยู่ไหนวะ
ไม่รู้นะ
แล้ว point อันเก่าอะไปไหนไอ้เหี้ย
นั่นน่ะสิผมว่ามันก็ต้องมีนะ
ลองเดี๋ยวไปหา
เมลบ็อกคืออะไร
แอดมินครับ แล้วแอดมินอ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่แอดมินแล้ว point เก่าที่ F2 อะครับมันจะไปอยู่ไหนอะ
อันนั้นแอดมินกำลังบันทึกข้อมูลทั้งหมดไว้อยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายจากข้อมูลตรงนั้นอะเข้ามาสู่เว็บไซต์ให้
อ๋อโอเคโอเคแล้วรถผมได้ยังครับเนี่ย เฮ้ยใครเอาแท็กไปวะ ไอ้เหี้ยใครได้แท็กอะ
ไปแล้วลุง
ของอันนี้หรือเปล่า
แก๊งเองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่องรถคุณลุงติดต่อรับแอดมินท่านนู้นได้เลยครับ
มึงไปเอามาดิชิโร่
ได้ครับ ไอ้ลุงเรียกเลยครับลุงเอาแฟชั่นที่ลุงขาดก่อน
เลข อะไรวะเนี่ย360
มี2ตัวที่ลุงขาดที่ผมจำได้นะ
เอารถเลยไหมครับ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลย
ชิโร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไม้กูคันนึงเก็บแล้วมึงเก็บไปคันนึงเอามาก่อน
เอาให้ผมมันได้กี่คันนะครับ
ได้สี่คัน
อ๋อได้สี่ไอคันนี้ไอคันนี้ให้กูคันนึงเอาทะเบียนสวยๆมา อันนี้ใครวะเนี่ยไอเฮียเบสวันเหรอ
ครับผมครับลุง
แล้วลูกพี่มึงไปไหนเนี่ย
พี่บ๊อบไม่รู้พี่บ๊อบยังไม่มาเลยครับลุง
ไอสัตว์
ลุงแล้วสล็อตที่นู่นว่างไหม
เหลือนี่
มึงใครเฮียกูไม่รู้จัก
โอเค
ลุงได้ skin อาวุธแล้วใช่ไหมครับ
ได้ละได้ละ
โอเคเรียบร้อย
ลุงมันมี105 106 07 08
105 106 107 108 108
นะครับ
กูทำอะไรแรกกูต่อ
โอ้ยเฮีย ชิโร่ขาดไอ้สัตว์ ได้ขาดเดียว
หน้าแรกได้อยู่นะลุง
หาแรกมาดิ
หาแรกได้อยู่
แล้วไปแลกที่ไหนวะกล่องอะ
นะครับแล้วผมดูมัน
กูต้องแลกอันไหนเนี่ย อันข้างบนปะ
ใช่ครับอันบนสุดแล้วครับลุง ลุงผมให้ลุงแลก skin ต่อเลยผมเปิดกัน
147โอ้ยอย่างห่วยเลยเฮียกูไม่ถูกกับเลข7โอ้กูไม่ถูกกับเลข7ไอ้เหี้ย ห่วยเอ้ย ไอ้สัตว์ มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหี้ยเอ้ย ไปปะ
เดี๋ยวลองหาแลกด้วยนะครับทะเบียนรถ
เออกูไม่ถูกกับเลข7ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยป่ะเสาไฟฟ้าล้มเลยเมื่อกี้เนี่ย ยังไม่ได้ชนเลย เชี่ยแรงอะเนี่ยไอ้สัตว์ แม่งดีกว่า34กูอีกไอ้สัตว์เหี้ย คุยแล้วกูประมูล34มาทำคุยอะไรวะน่า ไอ้เหี้ยแม่งดีกว่า34กูอีก
ทำไมมันแรงจังครับ
ไอ้เชี่ยมันแรงไป วิ่ง160 260อ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ยังไม่แต่งเลย
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วอุ้มใหม่มากูว่าร้อยไอ้เหี้ย
โอ้แล้วแท็กเล่นเขาอย่างดี
ร้อยแน่นอนอ่ะ20 นาที ว่าเขาต้องเพิ่มเวลาแล้วมั้งไอ้เหี้ยจริง
ว่าคันนี้ไม่ควรมีไว้เยอะมากเลย
เฮ้ย ใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันไอ้กูถอยหลังเหรอ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเติมไปเท่าไหร่เนี่ย
ผมกาชาเก่าครับลุงเก็บไว้ครับ
เก็บไว้มาแรกไอ้เหี้ยฉลาดจัด เหี้ยนี่สินะคนมีสมอง มีแต่เรานี่แหละไอ้เหี้ยไม่มีสมอง
ไม่ของเราไปปล่อยเช่าครับตอนนี้ เราแลกไปปล่อยเช่าลุง
ลุงครับลุงลองตี ของใหม่มายังครับ
เดี๋ยวจะเราไปลองตีเนี่ย
ผมการันตี3ชิ้นเลยครับลุงดวงซวย ลุงช่วยผมด้วยดิ คือแบบมีแบบสินน้ำใจให้ผมสักนิดไหม
กูจะช่วยมึงยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ไปเป็นเพื่อนมึงหรอกไอ้สัส
ผมโดน 150 ทีเลยอ่ะ <laughs>
เฮ้ยอันนี้มันแต่งอะไรวะเนี่ย อ๋อด้านหลัง มึงอยู่แก๊งอะไรเนี่ย
ผมประชาชนครับลุง
ไอ้เหี้ยประชาชนรวยอย่างว่ามึงมีอาวุธ มากกว่าแก๊งอีกนะเนี่ย ไอ้สัส
ผมตีกันไว้เฉยๆครับลุง
ตีกันไว้ใครจะตีมึง
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงเป็นประชาชน
เดี๋ยวเผื่อผมขึ้นแก๊งวันหนึ่งไงครับลุงเขาได้รับผมไงครับ
โอ้โห ไอ้เหี้ยน่าจะมีคนรับแล้วแหละงั้นกูเสนอให้
ครับ
มึงสนใจดีจีไหม
เออดีจีผมคุยก็คนที่ผมคุยกับดีจีไปแล้วครับลุงผมคุยกับบ๊อบไปแล้วครับ
เออ เนี่ยลูกพี่มึงไปแล้วลูกพี่มึงได้ขึ้นแก๊งแล้ว ตอนเนี้ย
น่าคนเดียวกับที่อันนี้ป่ะครับลุงที่เขามีหมูรอบที่แล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับลุงใช่ครับ
อ้าวไอ้สัตว์งั้นมึงมาอยู่กูดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะ
<laughs> ผมมีกันหลายคนนะครับลุง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรับทุกคนเลย
โอ้โหมี
เพราะว่าตัวเกาะกูมันอยู่เยอะมากเลยอะว่ามึงน่าจะมีลูกติดไม้ติดมือแน่นอนอะคนในแก๊งกูอะมันสายขออะแต่อย่ามาเลยไอ้เหี้ย
โอ้ ตอนนี้ตัวคนเดียวยังลำบากเลยครับลุง
มึงน่าจะโดนลูดเหมือนกูอะมึงเคยเห็นคนโดนตบซับป่ะ พ่อครับ
เคยครับลุง
ป้าครับนั่นแหละตรงนั้น พี่ขายโล่มาหุ้นให้ผมหน่อย 3DY ไอ้เหี้ยมันมีคนชอบต่อกูเว้ยกูเลยไม่อยากขายแล้วไอ้เหี้ย โล่อะ จะต่อกูทำไมก็ไม่รู้กูซื้อมา 3DY กูทำไม่ได้ยังไม่ได้ใช้เลย ได้เดี๋ยวพี่ไปขายให้รอก่อนได้ไหมล่ะน้องเอ็งเล่น hardcore ด้วยเหรอไอ้เหี้ยเอ็งรวยแล้วเนี่ย ซื้อ 3DY ขนาดเนี้ย เลือบทองดีกว่า ตอนนี้กำลังเป็นกระแส รถพี่เบียร์ใบหยก เจอกัน
ครับลุงสวัสดีครับ
โอ้โหชิโร่ ไอ้เหี้ยอันนี้รถจะพังนะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยโอ้โห โอ้โหกูไม่ได้ตั้ง macro ดิ
เมื่อกี้ผมเห็นเนินก็300แล้ว
กูตั้ง macro ก่อนแป๊บนึง